ห้ามพลาดตัวช่วยตัดเสียงลดเสียงรบกวนนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงพัดลม เสียงน้องหมา หรือเสียงตุ๊กแก หรือว่าเสียงรถยนต์นะฮะ เป็นสถานการณ์ภายนอกที่เราไม่สามารถคุมได้นะฮะ อย่างสายอัดคลิป สายตัดต่อวิดีโอ สายอัดเสียง ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะฮะ นอกจากช่วยลดเรื่องเสียงรบกวนแล้วนะฮะ ก็ยังปรับให้เสียงเราคมชัด ดูน่าฟังได้มากขึ้นนะฮะ เพราะว่ามันสามารถที่จะช่วยคุณได้เลยนะฮะ
เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบคลิปเดียวกันนะฮะที่ใช้ AI ช่วยที่ไม่ได้ใช้ AI นะฮะว่ามีความแตกต่างกันยังไง
TikTok Embed คุณใช่ไหมที่สามารถใช้ได้ TikTok Embed คุณใช่ไหมที่สามารถใช้ได้
ขั้นตอนแรกให้เข้ามาที่ Adobe Podcast นะฮะ จากนั้นก็เอาเสียงที่เราแยกมาจากคลิปอัปโหลดเข้าไปนะฮะ ตอนนี้ก็รอสักครู่นะฮะ ตัว AI กำลังประมวลผลอยู่ ขั้นตอนนี้ก็ให้ดาวน์โหลดมาได้เลยนะฮะ ขั้นตอนต่อมาก็ให้ Import คลิปเสียงเข้าไปใน CapCut นะฮะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็จะได้คลิปที่ตัดเสียงรบกวนออกจากคลิปของเรานะฮะ แล้วก็ช่วยเพิ่มเรื่องให้เสียงเรามีความคมชัดมากขึ้นนะฮะคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็เมนบอก Pew ด้วยนะฮะ หรือว่ามีคำถามอะไรยังไงก็เมนถามกันได้เลยนะฮะ